Yakyaika เก้าสิบ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ แปลงนี้วันนี้เราอยู่บนควนนะคะ ลมเย็นดีมาก ความสูงนี่บอกไม่ถูกนะว่าเท่าไหร่ แต่นั่นแหละ ตอนนี้อยู่ข้างบน เย็นแบบ อืม น่ามากางเต็นท์นอนเหลือเกิน เขาไม่ลงแล้ว ฝุ่นฟุ้งแล้วช่วงนี้ โอ้โห โอ้โห นาจะไปถึงไหน อันนี้นะคะ บอกตรงว่าตากล้องอ่ะ เขาเป็น อ่า เครื่องตัดหญ้านะคะ ก็เลยเดินตามได้ไม่มากเท่าไหร่ ไม่ใกล้มากเลยเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดเป็นเขารุนหรือเขาลงใจ จะตามไปชิดขอบรถเลย แต่พอดีเป็นเครื่องตัดหญ้า ไม่ค่อยกล้า กลัวอยู่ค่ะ ไม่รู้ว่ามันมีอะไรแบบกระเด็นมาโดนหรือเปล่า อันตราย ว้า น้าซอยให้เลยเนาะ พอหญ้าหนาๆแบบนี้นะคะ ตัดแล้วมันสนุก มันมองมันเห็นภาพชัดเจน ตอนนี้สะอาดแล้ว มันจะดูสนุกทันทีเลย พอหญ้าบางๆ แปลงนี้ก็ ความหญ้าไม่ได้ตัดทิ้งมาก็ประมาณเจ็ดเดือนหกเดือนกว่าๆ โอ้ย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 ไหล โอ้ยยายายาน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 า ดูอย่างเดียว อยากให้กราดตากล้อง น้าแกเข้าประจำปีสองครั้งแกรู้ พื้นที่แล้วแต่ว่านั่นแหละ แต่อันนี้ไม่ต้องห่วงเวิร์ดมากค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าฝนมันไม่ลื่น ขนาดช่วงลื่นๆน้าก็ยังกวาด ก็ไผ่พวกนี้ออก จริงๆมันขึ้นลามไปถึงนู่นนะไผ่เนี่ย อันนี้ปีที่แล้ว กวาดแล้วยังมันแบบ ยังรกอยู่นะ คือมันขึ้นเร็วมากค่ะ ไผ่พวกเนี้ย ไม่รู้เรียกไผ่อะไร จริงๆข้างล่างข้างๆนี่ทั้งดงเลยน้าแกกวาดออกหมดเลย แปลงนี้พื้นที่จริงๆเฉพาะที่ตัดยางได้อะ ประมาณยี่สิบไร่ ถึงยี่สิบสอง ยี่สิบถึงยี่สิบสอง แต่ว่าถ้าที่เราว่าเราตัดไปก็ประมาณยี่สิบอะ เฉพาะที่ มีต้นยางนะ ตัดยางได้ไม่ไม่รวมข้างล่างนะคะ เรามาตัดทุกปี ปีสองครั้ง ครั้งหนึ่งก็รอบหนึ่งก็ แปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงหรือสิบชั่วโมงเนี้ย แล้วแต่ว่ามันจะ มันจะรกเราจะได้ลุนมากมายแค่ไหน ถือว่าช้า ที่บอกค่ะ ความช้าความเร็วมันอยู่ที่พื้นที่ด้วย อย่างนี้ถ้าเป็นพื้นที่ราบๆเนี่ย พื้นที่ราบเรียบเนี่ย ไม่น่าเกิน เหมือนเหมือนเมื่อวานตัดไปห้าชั่วโมงครึ่งยี่สิบไร่เหมือนกัน เพราะว่าพื้นที่เขาราบวิ่งง่ายๆวิ่งสบายๆมันไม่แทงควนวิ่งยาวๆไปได้เลยนะคะ อันนั้นตัดอย่างเดียวนะไม่ซอย ถ้าซอยชั่วโมงก็จะเพิ่ม แต่แปลงนี้คือยี่สิบไร่เท่ากัน แต่ใช้เวลาแตกต่างกันมาก สูงสุดจริงๆอ่ะถึงสิบสองด้วยซ้ำไป แต่ว่าสิบสองนี่คือไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ตัดหญ้าอย่างเดียว เราต้องลุนให้หมด ลุนขอบขอบข้างๆ ลุนไม้ล้ม ลุน โอ้หลายเรื่อง อันนั้นสูงสุดคือสิบสองชั่วโมง แต่ถ้าสำหรับตัดหญ้าอย่างเดียวเนี่ย สูงสุดก็คือสิบชั่วโมง หญ้าอย่างเดียวเลย ความช้าค่ะ ช้าเร็วมันอยู่ที่พื้นที่ด้วย แล้วก็ ช่วงเวลาตัด อย่างถ้าเราเข้าช่วงหน้าฝนมันจะลื่นมันก็จะช้าไปนิดนึง มันจะไอ้นี่มากไม่ได้ ช่วงที่เร็วๆก็คือช่วงเนี้ย ช่วงแล้งๆแบบนี้ค่ะ มันไม่ลื่น มันก็จะเร็ว นิดนึง เราไม่ต้องรุนอะไรเยอะด้วย อย่างที่บอกเลย อ่า เข้าแปลงไหนพื้นที่ ไร่เท่ากัน แต่ว่าชั่วโมงไม่เท่ากันเนี่ยนะคะ มัน มัน แบบนี้มันจะไม่เท่ากัน เหมือนป้าบางคนถามว่า เอ้า ก็ ไอ้นี่สิบไร่เท่ากันแล้วทำไมของเขาน้อยกว่าของป้าเยอะกว่าอะไรเงี้ย อันนั้นก็คือ อย่างที่บอกเราดูพื้นที่มันจะไม่เท่ากันไม่ได้ ถ้าสวนสวนติดกันน่ะ สวนติดกันนะ ไร่เท่ากัน ชั่วโมงก็เท่ากันค่ะ ถ้าไม่รุนอะไรเพิ่มนะคะ ถ้าตัดหญ้าอย่างเดียว เออ มันก็จะเท่ากันนั่นแหละ แต่ถ้าของ ของป้า คนก่อนพื้นที่ราบแล้วป้าของป้าเนี่ยควรแบบเนี้ย ต้องเข้าใจ ของป้าคนควรอ่ะเยอะกว่าของเขาแน่นอน แต่พวกป้าป้าบางคนเขาก็ไม่เข้าใจไงเขาก็จะถามอยู่ว่า เอ้า ทำไมอะไร่เท่ากันทำไมของแกตัดเยอะกว่าอะไรประมาณเนี้ยก็เออ ก็ต้องอธิบายไปนิดนึงแต่ส่วนมากเขาก็ไม่ซีเรียสค่ะ เจ้าประจำของเราเขาจะไอ้นี่ เฉยๆ แล้วก็ส่วนมากจะถาม ขึ้นค่าชั่วโมงหรือยังอะลูกอะไรประมาณนี้ ค่าชั่วโมงเท่าไหร่บอกเท่าเดิมค่ะ ประมาณนั้นแหละแถวบ้าน จะกี่ชั่วโมงไม่เกี่ยว สนใจแต่ว่าค่าชั่วโมงขึ้นหรือเปล่า คนแก่ๆเราเข้าใจ แต่นั่นแหละรถไถแถวบ้านเรากี่คันกี่คันนะหลายคันเลยแหละ ชั่วโมง เท่ากันไม่ขึ้น ไม่หือไม่อือไอ้ที่ตัดหญ้าจริงๆนี่ก็มีอยู่สี่ห้าคัน สองคันนี่คือตอนแรกเขาก็มีตัดหญ้ามั่งแหละแต่ว่าตอนนี้เอออีกคันนึงคือของรถรถเหมือนเขาตามรถบริษัทเขารถสิบล้อรถหกล้อเขาลุนดินอย่างเดียว อีกคันนึงก็ บริษัทเขาบ้านเขาก็มีรถลุนตามลุนดินอะไรเหมือนกันนะ แต่ก่อนก็ตัดหญ้าด้วย แต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้ว เขาลุนดินของเขาอย่างเดียวเลย เขาหาคนขับไม่ได้ ไอ้ที่ตัดหญ้าจริงๆนี่ก็เดี๋ยว หนึ่งสองสาม หนึ่ง สี่ห้าคัน ที่เราเห็นประจำประจำกันนะคะ เราจะรู้แล้วว่าเออคันนี้ทัวร์นี้ของใครเขา รถนี้ของใครอะไรเงี้ย รู้จักกันหมดนั่นแหละค่ะ วงการเดียวกันอุ้ย สูตร โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบ ตอนนี้มันเริ่มจะฉูดแล้วแล้วเดี๋ยว แล้วก็ผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะคะแล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ